Ladies and gentlemen, welcome to the VERY T V Show.
นี่คือชะตา
น่ารักเกินไปครับ ให้ผู้หญิงจ่ายตังค์ไม่ได้นะครับ นี่ก็จะจ่ายเลย
วาไรตี้แนวใหม่นะครับ ที่จะมาเสริมสร้างความรู้ให้กับคุณผู้ชมครับผม
จริงป่ะ
จริง
งงป่ะ
งงพอ
โมโทโลจีเสริมสร้างศาสตร์แห่งความโม
ตัวละครเนี่ยมีอาดัมกับอีฟป้าขายส้มตำ
ครับ
แล้วก็มีกาดหน้าผับ
ก็เป็น
ที่ทำให้เรามีอากาศหายใจในทุกวันนี้ อันนี้เป็นเรื่องจริง
อันนี้จบสวย
และจริงๆ เนี่ยพาหนะของซานตาคลอสเนี่ยไม่ใช่กวางเรนเดียร์แต่เป็นเก้งต่างหาก
สาเหตุที่ปลากัดท้องกันได้เนี่ยเพราะอะไรผมว่าน่าจะเป็นเพราะ สามจี และ Wi-Fi
หนูมองพี่อ่ะ หนูก็อาจจะท้องได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยพี่ขอโทษ มาเลยสไลด์โกลแต่ไหน
Yeah, yeah, no, I definitely agree.
ขอสองบาทได้ไหมฮะ
แม่แม่
นะครับ เอางี้นะครับ Body Slam ครับ
มือมือเอาก็เพลงเถอะ
สิ่งมีชีวิตให้ยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่าง
ครู
สิ่งไม่มีชีวิตอ่ะ
ครูตาย
สุขี สุขัง สุขารัง สุขารู